สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นทาง tonwan tv นะคะวันนี้ค่ะดิฉันรุจิราศรีมูลพาคุณผู้ชมเดินทางมายังอำเภอขุนยวมค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่นี่นะคะก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้าอำเภอขุนยวมค่ะวันนี้นะคะสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสิ่งดีๆที่อยู่ที่ดอยเวียงหล้าแห่งนี้นะคะค่ะและในตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับหัวหน้านิกรแก้วโมราค่ะซึ่งท่านก็เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้าอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะในวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านค่ะหัวหน้าคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม นายนิกรแก้วโมลานะครับหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้านะครับ ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ทีมงาน tonwan ได้มา ทำสกู๊ปข่าวที่อำเภอขุนยวมนะครับ และทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้าก็จะได้ ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและการปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่ ในสำนักงานนะครับและหน่วยพิทักษ์ป่าต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบของเรานะครับ ครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้านะครับได้ประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์เมื่อปี 2543 นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 290,000 กว่าไร่นะครับครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบลนะครับตำบลขุนยวม บางส่วนนะครับตำบลแม่เงา และตำบลแม่กินะครับ3ตำบลนะครับ ก็ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับคือ เพื่อพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้ทั้งสัตว์ป่านะครับและตลอดจน เผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการเกี่ยวกับด้านสัตว์ป่าและการทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อให้ ผู้ที่สนใจและ ประชาชนทั่วไปตลอดจนนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาศึกษาแหล่งธรรมชาติในพื้นที่นะครับ
ค่ะหัวหน้าคะแล้วในปัจจุบันนะคะเจ้าหน้าที่ของเรานะคะที่ประจำอยู่ที่หน่วยของเรานะมีทั้งหมดกี่นายคะ
ตอนนี้มี60นายนะครับ คือประกอบด้วยข้าราชการตัวผมนะครับหนึ่งนายนะครับแล้วก็ พนักงานพิทักษ์ป่าคือลูกจ้างประจำ3นายนะครับแล้วก็ พนักงานของรัฐคือพนักงานราชการทั่วไปนะครับ26นายนะครับแล้วก็ ลูกจ้างที่ว่าอีก30นายนะครับรวม60นายนะครับ ก็ในพื้นที่ก็ จะมีหน่วยพิทักษ์ป่าย่อยนะครับที่เป็น ขึ้นกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้าก็มีอยู่3หน่วยใหญ่นะครับคือหน่วยพิทักษ์ป่า ห้วยทรายขาวนะครับอยู่ทางบ้านแม่สเปนะครับ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยต้นนุ่น ห้วยต้นนุ่นนี่จะสำคัญที่สุดคือ จะมีแนวโน้มว่าจะเปิด จุดผ่านแดนถาวรนะครับจุดนี้เราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยต้นนุ่นนะครับ อีกหน่วยคือหน่วยพิทักษ์ป่าประตูเมืองนะครับ แล้วก็มีจุดเฝ้าระวังอีก2แห่งนะครับ ก็คือจุดพิทักษ์ป่า ผาบาทนะครับอยู่ ตำบลขุนยวมและอีกที่หนึ่งคือจุดเฝ้าระวัง ห้วยสอตือที่เราจะ พาล่องเรือไปดูนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ป่าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีอุปสรรคในการทำงานอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาอุปสรรคก็คือ ชาวบ้านนะครับเขาก็ ต้องการพื้นที่ทำกินนะครับแล้วก็ อย่างเราก็เข้าไปดูในพื้นที่ ถ้าเจอ เราต้องดูสภาพ ป่าเขาก่อนนะครับว่า เขาเคยทำมาก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนี่ยครับ ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากครับในการประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านนะครับให้เขาเข้าใจแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์ร่วมกับเราด้วยอย่าง ชาวบ้านเห็นนกยุงหรือกวางที่ ผ่านไปมาแถวในเขตรักษาพันธุ์เขาก็จะไม่ทำอันตรายนะครับ คือเขาก็ เหมือนรู้ครับว่าต้อง รักษาไว้ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อให้ลูกหลานเขาได้ดูแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะหัวหน้าคะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าในเขตในหน่วยที่ของหัวหน้ารับผิดชอบนะคะมันมีปัญหาเยอะไหมเกิดขึ้นเยอะไหมคะ
ปัญหานี่ไม่เยอะนะครับแต่ว่า จะมีบริเวณขอบขอบบางทีชาวบ้านอาจจะ เอาไปใช้ประโยชน์บ้างอย่าง ทำเป็นไม้ใช้สอยในครัวเรือนเป็นฟืนเป็นอะไรนะครับประมาณนี้ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในหน่วยของเรา
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วคราวนี้ค่ะเราไปคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว ที่มีอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงล่าของเราแห่งนี้ค่ะหัวหน้า
ครับ
ค่ะที่หัวหน้าอยากจะ present หรือว่าอยากจะแนะนำ <coughs> ที่นี่ค่ะก็มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจที่เราจะสามารถ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวที่นี่ได้
ครับ ก็ ที่น่าสนใจนะคือจุดบริเวณสำนักงานนะครับคือ สำนักงานเราตั้งอยู่ตำบลขุนยวมนะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำ ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยสอตือนะครับ ที่เราอยู่กันตรงนี้ครับเป็นระเบียงริมน้ำในเขตในที่สำนักงานนะครับ ถ้าเรามองไปรอบๆจะมี บ้านพักนะครับ2หลังนะครับแล้วก็อาคารห้องประชุมอีกประชุม1หลังเอาไว้ต้อนรับสำหรับ นักท่องเที่ยวหรือว่านักเรียนนักศึกษา โรงเรียนหรือวิทยาลัยต่างๆที่ว่ามาขอใช้สถานที่
มาศึกษาดูงาน
เป็นที่พัก มาดูงานมาดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพราะเรา จะมีเจ้าที่ให้ความรู้ นะครับเรื่องเกี่ยวกับ จุด สถานที่ต่างๆในพื้นที่นะครับ
อ๋อที่นี่มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีประมาณ21จุดนะครับ
อ๋อค่ะพูดถึงอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
ครับ
ค่ะที่ น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ครับก็
ค่ะตอนนี้หน่วยของเรามีการที่จะปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมยังไงให้มันเป็นที่น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้า
คือตอนนี้นะครับเรากำลังทำโครงการของงบประมาณไปที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่า ขอความอนุเคราะห์ท่านของงบประมาณมาช่วย ปรับปรุงภูมิทัศน์ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอขุนยวมและจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เพราะว่าขุนยวมมีบางครั้งเรานึกถึงแต่ทุ่งบัวตองนะครับ
ค่ะอืม
น่าจะนึกถึงจุดนี้บ้างนะครับเพราะว่าอ่างเก็บน้ำเราก็สวยนะครับต่อก็ไม่แพ้ ผมว่าไม่น่าแพ้ปางอุ๋งที่อำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านลองมาอาจจะติดใจก็ได้นะครับเพราะมีทั้งที่พักที่กางเต็นท์ที่อบรมสัมมนานะครับ โดยปกติจะที่พักได้ประมาณสัก30คนนะครับ
อืม
แต่ที่กางเต็นท์นี่เยอะนะครับ
เยอะอยู่
แล้วก็เรายังมีตอนนี้กำลังทำเป็นวังปลานะครับ วังมัจฉานะครับตอนนี้ เวลาให้อาหารปลาปลาก็จะมาเต็มเลยครับแถวนี้
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะหัวหน้าคะแล้วก็ที่สำคัญคือการเดินทางง่ายด้วย
ออกการเดินทางสะดวกครับก็จาก ถ้าจากแม่ฮ่องสอนมาทางขุนยวมนะครับก็ มาประมาณ59กิโลนะครับจะเจอทางแยกเข้าทางบ้านแม่สเป แล้วเข้ามา ในเขตอีก4กิโลเมตรนะครับก็ถึงที่สำนักงานนะครับ แต่ถ้าจากอำเภอขุนยวมมาก็แค่8กิโลเมตรเอง แล้วเข้ามาอีก4กิโลเมตร
ค่ะ ก็บรรยากาศก็ไม่แพ้ปางอุ๋งเลยนะคะที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อากาศก็เย็นสบายด้วย
เย็นสบายนะครับ
ค่ะแล้วก็หัวหน้าคะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่นักท่องเที่ยวถ้าหากว่ามาพักที่นี่ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถร่วมกิจกรรมที่นี่ได้
ก็ถ้าแจ้งล่วงหน้าเราจะจัดเจ้าที่ไว้ที่ จุดเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ให
อืม้
เจ้าที่ของเราเนี่ยเป็นคนแนะนำแต่ละจุดอย่างเช่นโป่งเทียมเขาทำไง ต้นไม้ชนิดนี้ทำเป็นไงมีประโยชน์ยังไงอย่างเงี้ยครับจอมปลวกที่เราเห็นเป็นจอมปลวกเนี่ยเราสามารถอธิบายได้ว่า ระบบนิเวศเป็นยังไงยังไงเงี้ยครับ
อืมน่าสนใจ
คือ พอวันที่12 13ก็ นักเรียนโรงเรียน หนองแห้ง
จะมา
อาจจะมาเข้าค่าย
อ๋อค่ะ
อ๋อครับจะมีเข้าค่ายตลอดครับ
ที่นี่จะมีโรงเรียนมาเข้าค่ายนำนักเรียนมาเข้าค่ายเพื่อศึกษาดูเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วสำหรับอ่างที่นี่ค่ะหัวหน้าหนูเห็นว่ามีเรือ
ครับ
ถ้าหากว่านั่งเรือลงไปอะเราจะเห็นอะไรบ้างคะที่สวยหรือว่าที่น่าสนใจอะถ้าเรานั่งเรือไปชมนะคะ
อ๋อครับก็ นอกจากธรรมชาติสองข้างทางถ้าเราล่องเช้าๆเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี้ก็มีชะนีนะครับชะนีมา ห้อยโหนมีนกต่างๆครับผม
อืมมีสัตว์ป่า อ๋อค่ะที่นี่ยังมีสัตว์ป่าให้ได้เห็น
นอกจากนั้นยังมีกระต่าย บริเวณรอบๆสำนักงานเขาจะมาเล่นกับเรามาเหมือนกับมาทักทายนะครับ
ค่ะ
และถ้าโอกาสดีจะมีนกยูงอีกหนึ่งตัวเขาจะมาเดินเดินให้เราดูในเขตเนี่ยนะครับ
อืมนอกจากว่าสภาพที่ยังเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าจะมีหมอก
ครับ
แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าให้เราได้เห็นอีกหลายชนิด
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าที่หัวหน้าบอกหนูว่าถ้าเรานั่งเรือไปตรงนู้นเราจะไปมันจะมีหน่วยของป่าไม้
จุดเฝ้าระวัง
อ๋อจุดเฝ้าระวัง
การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอยู่บริเวณหน้าอ่างห้วยสอตือพอดีครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะจุดนั้นจะเสี่ยงต่อการถูกลักลอบเราก็ต้องไปตั้งระวังไว้เฝ้าระวังไว้
อืม ค่ะ
แล้วก็ ไม่มีการลักลอบเพราะว่าเราตั้งจุดตรงนั้นอยู่แล้วแล้วก็ มีเวรยามตลอดแล้วมีเรือ ตัวนี้เอาก็สำหรับนักท่องเที่ยวใช้ได้ด้วยเดี๋ยวก็จะพา
ค่ะ ไปนั่งชม
ทีมงาน นั่งชมธรรมชาติ
ค่ะ
ความยาวของอ่างประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ
อืม ค่ะสุดท้ายค่ะหัวหน้าคะถ้าหากว่านักท่องเที่ยวทั่วไปหรือว่าใครที่อยากจะมาศึกษาดูงานหรือว่ามาพักค้างแรมที่นี่เราสามารถที่จะติดต่อได้ทางไหนบ้างคะหัวหน้า
ติดต่อทางสำนักงานเลยครับเพราะว่าทางสำนักงานเขาจะมี ข้อมูลล็อกข้อมูลสมุดไปว่าใครจะ ใช้สถานที่อะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 429 7303 นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงล่านะครับ
ค่ะโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ
ครับผมตลอดครับมีเวรยามตลอดครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้พูดคุยไปนะคะกับหัวหน้านิกรแก้วโมราค่ะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงล่าอำเภอขุนยวมนะคะวันนี้ท่านก็ได้มาพูดคุยกับสกู๊ปข่าวของเรารวมถึงได้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่อยู่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงล่าแห่งนี้นะคะค่ะและในวันนี้ค่ะสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราต้องขอขอบคุณหัวหน้านิกรแก้วโมราค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ที่มาพูดคุยกับรายการของเราค่ะรวมถึงให้ที่พักแล้วก็ทำให้สกู๊ปข่าวของเราได้มาชมสถานที่ดีๆแห่งนี้แล้วก็นำภาพบรรยากาศดีๆไป ให้คุณผู้ชมได้รับทราบรับชมกันนะคะอีกสักครู่ค่ะหัวหน้านิกรนะคะจะพาทีมงานของเราค่ะนั่งเรือนะคะเพื่อไปชมธรรมชาติบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสอตือแห่งนี้ติดตามชมค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวหัวหน้านิกรค่ะจะพาเรานั่งเรือเข้าไปชมบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสอตือนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
อย่าลืมให้ทำกิจกรรมตกปลาได้ที่หนึ่ง
อืม
อีกที่หนึ่งก็ให้ชาวบ้านเข้ามาหาประกอบอาชีพประมงพวกนี้เอาตะข่ายอะไรมาดักได้
อืมค่ะ
เราจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน ไอโซนที่ใกล้สำนักงานเราจะ
เป็น
ขออนุรักษ์ไว้เป็น
อนุรักษ์ไว้อ๋อ
แหล่งพันธุ์ปลา
หมายถึงว่ารอบๆอ่างเนี่ยชาวบ้านสามารถมาตกปลาอะไรได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นบริเวณอ่างเนี่ยคือเราจะอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ชาวบ้าน
ได้ ใช่ คือใกล้ใกล้สำนักงานเราจะขอชาวบ้านเขาไว้ว่า ขออนุญาตให้ไปตกปลาข้างในอีกนิดนึงอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋อ
ถ้าตะข่ายก็ขอให้ไกลๆอีกนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม หนูอยาก
ประมาณ น่าจะ3 เมตรถึง3 เมตรถึง10 เมตรนะครับ
โอ้ ลึกมาก <laughs> ลึกมากเลย แล้วก็ที่เห็นค่ะหัวหน้าคะหนูเห็นต้นไม้ที่อยู่ในอ่างของเรานะคะ ธรรมดาที่อื่นนี่เขาจะตัดนะแต่ที่นี่ทำไมถึงไม่ตัดคะ
อ๋อเมื่อก่อนตอนที่ผมไม่อยู่นี่ผมเช็คข้อมูลคือเขาบอก ไม่ได้ทำไม้ออกไว้ครับคือก็ ไม่เขาก็ทำอ่างไปก่อนแล้วก็
อืม
ต้นไม้อยู่ในน้ำมันก็ตายลงไปนะครับแต่มันก็ เป็นอีกเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ
เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ไอ้บริเวณตรงนี้ก็เป็นที่ปล่อยสัตว์ป่านะครับที่เห็นตะข่ายนะฮะ
อ๋อเหรอคะ หนาวนี้ขอเชิญไปสัมผัสอากาศดีๆ ที่ไม่แพ้บรรยากาศที่ปางอุ๋ง ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้า อำเภอขุนยวม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอำเภอขุนยวมเท่าไหร่นัก แยกจากถนนหลวงสาย 108 ขุนยวมแม่ฮ่องสอน ไปอีกนิดเดียว ก็ถึงที่ทำการ มีเจ้าหน้าที่คอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องพักสะอาด สะดวกปลอดภัย มีลานกางเต็นท์ไว้คอยบริการ รวมถึงมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ให้ได้สัมผัสเรียนรู้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หัวหน้านิกรแก้วโมรา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเวียงหล้า โทรศัพท์ 086-429-7303 ค่ะคุณผู้ชมคะและนั่นก็คือทั้งหมดของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้พาคุณผู้ชมเดินทางมาเยี่ยมชมที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ดอยเวียงหล้าอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งการเดินทางก็ไม่ไกลอย่างที่คิดเลยนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วก็ใกล้มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวท่านใดค่ะ ที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมดอยเวียงหล้าแห่งนี้นะคะ หรือว่าอยากจะมาพักค้างแรม รวมถึงโรงเรียนต่างๆ ค่ะ ที่ต้องการจะนำนักเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับเส้นทางธรรมชาตินะคะ ที่นี่ก็พร้อมที่จะยินดีให้บริการท่านนะคะ สามารถโทรศัพท์มาแจ้งก่อนก็ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 429 7303 นะคะ หรือว่าจะแจ้งโดยตรงผ่านทางหัวหน้านิกรแก้วโมรา หมายเลขโทรศัพท์ 0996352053 นะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีบริการค่ะไม่ว่าจะเป็นที่พักลานกลางเต็นท์รวมถึงการศึกษาเส้นทางเดินธรรมชาติ ให้ได้ศึกษาเที่ยวชมกันด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้านิกรแก้วโมรานะคะ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ดอยเวียงล่าอำเภอขุนยวมค่ะ ที่ทำให้สกู๊ปข่าวของเราได้เดินทางมา ถ่ายทำบรรยากาศดีๆ ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบรับชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าหากว่ามีเวลาค่ะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่ดอยเวียงล่าแห่งนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมจะประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ วันนี้นะคะดิฉันรุจิราศรีมูลต้องนำสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ